สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ช่อง Miuda Style นะคะ
Miuda Style。
คลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงอุปกรณ์ แอป โปรแกรม หรือ Gadget ที่เราใช้ในการออกแบบเสื้อผ้าในทุกวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่โปรแกรมก่อน โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะที่เราในฐานะ Fashion Designer ที่เราใช้เนี่ยจะมี สอง ตัวหลักๆ ก็คือ Illustrator แล้วก็ Photoshop นะคะ Illustrator ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ออกแบบอะไรที่เป็นเวกเตอร์ หรือว่าอะไรที่เป็นลายเส้นวาดวาด อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Illustrator นะคะ เป็นของค่าย Adobe ตอนนี้ใช้เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ โปรแกรมนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เราเอาไว้ใช้วาดตัวเสื้อผ้าของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้ออะไรใดๆ เราก็จะใช้โปรแกรมนี้นะคะ เราจะเปิดให้ดูในอันที่เราเปิดได้ Illustrator ก็จะเป็นโปรแกรมนะที่เอาไว้ใช้วาดสิ่งต่างๆที่เป็นเวกเตอร์ เวกเตอร์ก็จะคือเป็นเส้นอะไรที่เป็นเส้นดิจิตอล ไม่ใช่เส้นแบบวาดให้ดูทำเป็นธรรมชาติแบบ Photoshop อันนั้นจะอีกแบบหนึ่ง ใช้ในการลงสีลงลาย แล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวกับกราฟิกนะ รวมไปถึงการวาดชุดด้านหน้าด้านหลัง หรือที่เรียกว่า flat drawing เราก็จะใช้ Illustrator อันเนี้ยมาเป็นโปรแกรมหลักในการออกแบบเสื้อผ้าเพื่อส่งไปให้ยังโรงงานต่างๆนะคะ วัตถุหรือว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ใน Illustrator เนี่ยก็จะใช้หลักๆอยู่แค่ไม่กี่อย่าง จะใช้ที่เป็นเพนที่เป็นปากกาอันนี้ ก็จะเป็นอันที่ได้ใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าใช้วาดรูปง่ายๆ วาดใช้ง่ายเลย แล้วก็ปรับโค้งปรับอะไรไป อันนั้นไปหาเรียน take course Illustrator เอานะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็น brush ก็จะใช้บ่อย เพื่อวาดลายเส้นต่างๆนะคะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Illustrator นะ ต่อมาเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ที่เราใช้บ่อยก็คือ Photoshop นั่นเอง Photoshop เนี่ยเราจะใช้ในการ retouch ต่างๆ เช่นเรามีดอกไม้รูปหนึ่งที่เราได้รูปมาแล้วเราแบบอยากจะใช้แค่ดอกไม้ เราก็จะเข้าไปใช้ใน Photoshop เพื่อจะดึงเอาดอกไม้ออกมา หรือว่าปรับสีให้เป็นสีแบบที่เราชอบ อันนี้ก็จะเป็น Photoshop เนาะ ซึ่งคิดว่าอาจจะหลายคนที่มี skill Photoshop หรือ Illustrator อยู่แล้ว แล้วเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะทำให้แบบ เอ้ย ก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้อยากจะบอกกับน้องๆ หรือว่าใครที่คิดว่าอ่ะเราต้องใช้อะไรในการทำงานบ้าง ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะ ในในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น Illustrator และ Photoshop หลักๆเลยอ่ะต่อมาและถ้าเกิดว่าไม่ใช่คอมพิวเตอร์มีอะไรอีกบ้าง ต่อมาที่ พี่ใช้ ในการออกแบบ ที่พี่หมิวใช้ในการออกแบบนะคะ ได้แก่ โปรแกรมที่อยู่ใน iPad เราก็จะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Procreate ค่ะ โอเค นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Procreate นะ ที่เราใช้ในการออกแบบเสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นหน้าจอ Procreate เนาะ ซึ่งสิ่งที่เราในฐานะ Fashion Designer ใช้เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตา เอ สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เราจะใช้บ่อยๆในการทำงานก็คือการวาด ลายเส้นต่างๆนั่นเอง เราจะใช้เป็นลายเส้นนี้ ที่เรียกว่า เอช พี Pencil เออ แล้วเราก็จะไปปรับตรงนี้ให้มันบางให้มันหนาใดๆ ซึ่งเส้นอันนี้เนี่ยนะ มันจะใช้ในการสเกจ ระบายต่างๆของเรา บางอันบางเกินอ่ะ ให้ให้หนาหน่อย ใช้ในการสเกจระบายต่างๆ ก่อนที่เราจะเอาเข้าคอมพิวเตอร์นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้แทนกระดาษเลย อ่ะ เช่นวาดน้องคนนี้ แขนเป็นแบบนี้นะ อ่ะ มีลูกไม้ตรงนี้ มีลูกไม้ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็จะคร่าวๆ แล้วเราก็จะไปวาดสวยๆ ด้วยโปรแกรม Illustrator อันเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนั่นเอง ต่อมา มีบรัชที่ใช้อะไรอีก โอเค อีกอันนึงที่ใช้บ่อยก็คือ เราจะ create สิ่งที่เรียกว่า top stitch ก็จะเป็น ลายเส้นที่ เป็นจุดๆๆๆๆแบบนี้ ให้ใหญ่ขึ้น ตึกๆๆๆ เอาใหญ่เกิน จุดๆๆๆๆๆๆๆ แบบนี้เอาไว้เป็นเดินเส้นกดตามขอบของกางเกง ขอบของเสื้อ เดินเส้นกดขอบเสื้อใดๆเป็นต้นเนาะ ก็จะเป็นสองอันที่ใช้บ่อยในการสเก็ตช์ด้วย Procreate นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะค่อย Export หน้าตาอันนี้เนี่ย เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็เอาไปวาดบน Illustrator อีกทีหนึ่ง ส่วนหน้าตาของหุ่นอันนี้ อ่ะ เอาออกก่อน เป็นหุ่นโป๊ะๆแบบนี้เนี่ย เราไปหารูปจากใน Pinterest หรือว่าจากใน เว็บไซต์ต่างๆเนาะที่เขาจะ แต่งตัวน้อยชิ้น <laughs> เขาอาจจะมาเป็นแบบบิกินี่แบบนี้มาให้ใช่ปะ แล้วเราก็มาลบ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 ให้เหลือแค่นี้ แล้วก็ไปหารองเท้าที่เราชอบมา แล้วก็ไปหาหน้าน้องที่เราชอบมา เออ แล้วเราก็เอามาประกอบร่างกันแบบนี้ เพื่อที่เวลาเราวาดรูปแล้วเนี่ย มันจะได้ อ๋อ เห็นภาพว่า เออ น้องจะใส่ชุดหน้าตาแบบไหน เราก็เอาชุดมาให้น้องใส่ แบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น Procreate คร่าวๆที่เราใช้ในการสเก็ตนะ โอ้ ต่อมามีอะไรอีกบ้าง กลับมาที่ คอมพิวเตอร์หรือมือถือของท่าน สิ่งที่เราจะใช้อันต่อไปก็คือ Google จ้า Google ตรงนี้ อืม สิ่งที่มีประโยชน์มากสำหรับเราก็คือ Google Image กดเข้าไปถ่ายรูปค่ะ เราสามารถถ่ายรูปหรือว่าเช่นนะ เราอะเจอรูปอันหนึ่งใน Pinterest ที่แบบ เฮ้ย เสื้อตัวนี้อะน่าสนใจมากเลย มันเป็นของแบรนด์อะไร สมมุติว่าใน Pinterest เนี่ยไม่ได้มีบอก สมมุติว่าเราเจอเดรสตัวนี้เนาะใน Pinterest แล้วแบบ เฮ้ย มันสวยจัง มันเป็นของแบรนด์อะไรนะ ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้อันนี้จ้ะ เราก็จะใช้อันนี้ในการ กด search รูป ตึ้ง ว้าว ขึ้นมาเต็มเลยจ้า เนี่ย มันก็จะไปหารูปที่ใกล้เคียงกันมา แล้วเราก็ อ๋อ เข้าไปสืบได้แล้วว่าอันเนี้ยคือของแบรนด์อะไร เออ เราจะได้แบบ อ๋อ ไปดูอะไรที่มันใกล้เคียงกัน หรือว่าเข้าไปรู้จักทำความรู้จักกับแบรนด์นั้นต่อไป อุปกรณ์นี้เลิศที่สุด ต่อมามีอะไรอีกนะ ต่อมาย้อนกลับมาเรื่องของ iPad สิ่งที่เราใช้ในทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ ก็คือการมี Apple Pencil ของ iPad นั่นเอง Apple Pencil ของ iPad เนี่ย แต่เดิมแล้วอ่ะ หัวของเขาอ่ะ มันจะเป็นหัวแบบสีขาวๆ แต่ว่าเราอ่ะ ไปสรรหาหัว แบบใหม่ที่เราเอามาใช้แล้วรู้สึกว่ามันทำให้การวาดรูปของเรามัน smooth มากขึ้น แล้วก็เวลาวาดแล้วเหมือนกับเป็นการวาดบนกระดาษมากขึ้น นอกจากแค่ติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระดาษนะ อันเนี้ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ advance ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งที่ช่วยให้แบบฟิล์มกระดาษมัน feel like กระดาษจริงๆอ่ะ เออ นี่ก็คือหัวนี้ นี่ หัวนี้จะโฟกัสหน่อยลูก โฟกัสที่หัวค่ะ ไม่เป็นไร insert อีกที หัว iPad อันนี้อ่ะเราไปหามาซึ่งมันไม่ได้มีขายที่ไทย เออ เราต้องไปสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ มันจะเป็นหัวที่ตรงปลายของเขาอ่ะจะมีลักษณะเหมือนเป็น ยาง เออ เป็นยางสั้นๆสีดำ ซึ่งลักษณะของยางจะมีคุณสมบัติเรื่องความยืดหยุ่นความนุ่ม เวลาที่เรากดวาดลงไปบน iPad อ่ะ มันเลยทำให้การวาดมันรู้สึกว่าละมุนมือมากขึ้น เออ ไม่เหมือนกับการใช้ตัวดินสออันเดิมของ Apple Pencil ที่จะมันเหมือนเป็นโลหะกระทบกับของแข็งแล้วมันวาดแล้วมันแข็งมือไปหมด เออ เนี่ยเห็นไหมคะ อย่างการวาดด้วย ตัวหัวอันเนี้ย มันแบบ มันนุ่มมือมันสบายมืออะเออแล้วก็ตรงบริเวณหัวมันจะเป็นแบบใสๆเออมันจะให้ความรู้สึกว่ามันมองเห็นหน้าจอได้เยอะมากขึ้นไม่ฝืนอะไม่ทึบเหมือนกับหัวปากกา pencil ที่เคยใช้ที่มันให้มาเป็นแบบ default อะเอออันนี้แบบ วาดแล้วแบบ ละมุนมือมากเราป้ายยาเนี้ยไปให้น้องที่ออฟฟิศนะสองคนอ่ะคนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งน้องป้ายยาไปแล้วสองคนแล้วก็คือหาซื้อที่ไทยไม่ได้นะต้องซื้อกับที่เรานะ <laughs> ต้องซื้อกับที่หมิว Miuda Style เท่านั้นนะเออตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปลงขายในพวกแบบ Shopee หรือว่าแพลตฟอร์มอะไรนะคะก็คือขายให้กับคนรู้จักเฉยๆเพราะว่าหัวอันนึงไม่ใช่ราคาถูกอ่ะเออต้นทุนมาก็ประมาณหนึ่งแล้วเราก็มีค่าเดินทางส่งมาอีกถ้าเกิดว่าใครสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้เผื่อว่าจะสั่งมาแล้วก็ขายให้คนทั่วไปด้วยไม่ใช่แค่ให้เพื่อนอย่างเดียวอันเนี้ยแบบแนะนำจริงๆอ่ะเออใครที่เคยเห็นหัวปากกาแบบพิเศษแบบนี้ค่ะคือเวอร์ชั่นที่เป็นหัวเหล็กสีทองหรือสีเงินอ่ะเราก็เคยสั่งมาใช้นะแต่ว่ามันไม่เหมือนอันเนี้ยอย่างอันที่เป็นหัวเหล็กสีทองกับสีเงินมันเวลาเราวาดลงไปมันยังแข็งอ่ะเออมันเหมือนแบบมันวาดแล้วมันแข็งมันวาดแล้วมันไม่นุ่มมือมันไม่เหมือนดินสอกับปากกาคือเราพยายามหามากๆที่อะไรที่มันจะมาช่วยในดินสอไอ้ Apple Pencil แล้วแบบทำให้มันเหมือนดินสอจริงๆได้วะเออหาแบบเยอะมากจนกระทั่งมาเจออันนี้เนี่ยแหละรู้สึกว่า ใช่แหละถูกแหละเออ แต่มันก็มีข้อเสียนะเพราะว่า มันทำมาจากหัวของมันน่ะมันทำมาจากยางและทีนี้เวลาที่มันวาดกระทบลงไปบนฟิล์มกระดาษที่เราติดลงบน iPad อะ หัวของอันนี้มันจะค่อยๆสึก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 ไปเรื่อยๆเออมันอาจจะใช้ได้แบบ สามสี่ เดือนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนทีนึงมันก็เหมือนกับดินสอที่เราก็ต้องคอยเหลาเรื่อยๆแต่ว่าราคามันจะไม่ได้ถูกเหมือนดินสอไงเออก็ใครที่ตามหาหัวปากกาอันนี้หรือว่าอุปกรณ์เสริมที่จะมาช่วยที่ทำให้การวาดรูปใน iPad อะมันแบบมันดีขึ้นมันถูกใจ คนวาดมากขึ้นเนี่ยก็ไปตามหาหัวแบบนี้มาใช้ได้แต่จะบอกว่าเราเสิร์ชใน Shopee ในไทยนะมันไม่มีเราต้องไปหามาเองไม่บอกว่าที่ไหนถ้าถ้าชอบก็บอกมาละกันเผื่อว่าจะได้วางขายในที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะอ่ะก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการออกแบบเสื้อผ้านะคะประมาณนี้มีทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ใน iPad รวมไปถึงในมือถือด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าเกิดชอบมากๆกด subscribe หรืออยากให้มีคนมาดูคลิปด้วยกันเนาะก็กดแชร์ไปให้เพื่อนหรือว่าคนที่เขาต้องการข้อมูลตรงนี้ได้เลยอ่ะและเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้าในช่อง Miuda Style กันอีกนะจ๊ะแค่นี้แหละบ๊ายบาย